อยากได้ปลั๊กไฟลากสายได้ยาวๆ มีช่องเสียบไฟเยอะ HomePro ขอแนะนำล้อเก็บสายไฟ สี่ ช่องแบรนด์ ELECKTA รุ่น อี ที เอส เอ หนึ่งห้าสองศูนย์ สามพันหกร้อย วัตต์ ขนาด ยี่สิบ เมตร และ สิบ เมตร สีเหลือง โครงสร้างล้อผลิตจากเหล็กคุณภาพดีช่วยเก็บสายไฟให้เป็นระเบียบ ใช้งานได้หลายอุปกรณ์พร้อมกันด้วย สี่ ช่องเต้ารับ ปลอดภัยด้วยม่านนิรภัยและระบบตัดกระแสไฟฟ้าเกิน ด้วยมินิเบรกเกอร์ มั่นใจคุณภาพด้วยมาตรฐานมอกและ IEC มาพร้อมที่จับให้ง่ายต่อการเคลื่อนย้าย เหมาะสำหรับต่อพ่วงสายไฟที่ไกลจากแหล่งจ่ายไฟ HomePro ขอแนะนำล้อเก็บสายไฟ สี่ ช่องแบรนด์ ELECKTA รุ่น อี ที เอส เอ หนึ่งห้าสองศูนย์ สามพันหกร้อย วัตต์ สีเหลือง ขนาด ยี่สิบ เมตร ราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ขนาด สิบ เมตร ราคาพิเศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โทรเลย หนึ่งสองแปดสี่ กด หนึ่ง หรือสแกนสั่งซื้อเลย